กล่าวสวัสดีพลพรรคนักลงทุนนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Secret of Cleopatra นะจ๊ะ ขอต้อนรับสู่channel นักล่าเกมนะจ๊ะ อ่า มา อันนี้เล่นเหลือไว้ใช่ไหมอ่านไปเลย คุณสมบัติของเกมเราต้องอ่านก่อนนะ ก่อนที่เราจะเล่นจะได้รู้ แต่ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษ เออ ทุน แปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ซื้อ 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 ซื้อไปเลย ว่าพันห้าไม่เอา แม่แพงไป อันน่าจะได้เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะ ขอต้อนรับสู่channel นักล่าเกมนะครับ channel ดีที่จะพาท่านไปล่าเงินรางวัลจากเกมคาสิโนต่างๆนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยนะ อ่ะ มา เออสิบรอบไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่อยากจะเล่นเพราะว่าถ้ามันไม่ได้มันก็จะไม่ได้เลย เออ มาคิงมาแล้ว นะครับผม อ่ะ ถ้าหากอยากร่วมล่าเกมอย่างนี้นะครับ ฝาก แอดมาเลยนะที่แอดแปดแปดยูเนียนนะจ๊ะ ฝากไว้หน่อยละกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลย เพราะว่าพวกเราลงคลิปใหม่ๆทุกวี่ทุกวันแน่นอนให้คุณได้ดูกันว่าเกมไหนดี เกมไหนแตกง่าย เกมไหนเหมาะแก่การลงทุนที่นี่ที่เดียวนะครับ ไปผ่านไป ห้ารอบแล้ว อ๋อกำไรมันยังไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่เลยเกมนี้ เกมนี้อยู่ในค่ายของ พี จี นะครับ อ๋อซึ่งขึ้นชื่อลือชาเรื่องภาพสวยแต่ว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์มของ เกมมือถือนะอ๋อเพราะว่านี่แหละมันยาวๆ เออแต่ว่าสามารถเล่นในคอมได้นะครับ ทั้งในคอม iPad แล้วก็มือถือก็เล่นได้หมดนั่นแหละ อ่าเขาทำมา ให้รองรับทุกๆแพลตฟอร์ม โอ้โห คิงมายาวซะเหลือเกิน มา คิงอะไร คิงลี่หรือ <laughs> อะไร คิง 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 คิงเยอะเหลือเกิน มาโอ้โห ยังไม่หยุดด้วย เอาว่ะ แม่รอบนี้วายมา รอบนี้นี่เลย รอบนี้น่าจะดี น่าแหม <laughs> กำลังจะชมอ่ะ big win นะครับ จังหวะนี้ เท่าไหร่ นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ big win หรือเปล่า อ๋อ mega ไปแล้ว อ๋อทุนผมเมื่อกี้มา แปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ซื้อ free spin ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ อ๋อ ไม่ใช่รอบนี้จะได้เท่าทุนนะ เออ super mega ไปแล้วนะครับ มาอ๋อ เกินทุนไว้เฮ้ย เอาว่ะ แม่คุ้มแล้วนะ เออ รอบนี้คุ้มแล้ว นะครับ เหมาะ เหมาะจริงๆ นะ ไปกันต่อ เออ สองรอบสุดท้าย มา ยังไง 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 เอ้ย มาว่าตัวใหญ่ด้วยนะครับ มีทั้งคิวพัตตาแล้วก็ อ่า คิว เออ ใช่คิวบอกคิวเด็คิว คิว นี่เลย ยังอยู่ ยังอยู่นะ เออ ยังไปได้อยู่ อ้าววายมา เอาว่ะ คูณยี่สิบไปแล้วด้วยนะ ทำไปเล่นไป โอ้ยยังยังยังมาอยู่ โอ้โหเรียบร้อยนะครับน่าจะเยอะแยะ นะรอบนี้ ถ้ามองมองอยู่แล้วน่าจะมากกว่าไอ้ตะกี้หรือเปล่า ตะกี้ได้เท่าไหร่นะ เออเมื่อกี้ super mega win เท่าไหร่เก้าร้อยหรือเปล่าเนอะไม่รู้แต่รอบนี้น่าจะเยอะกว่านี่ไง super mega win จริงด้วย อ่ะเท่าไหร่ครับ แหม อ่ะฝากไว้หน่อยละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะ อ่าเกมนี้ ผมว่าเหมาะแก่การลงทุนแน่นอนนะจ๊ะไปหาเล่นกันดูนะครับหรือไม่ก็ถ้าอยากจะเล่นจริงๆก็ add มาเลยแล้วกันนะครับแอด แปดแปด Union นะจ๊ะ อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่แอดแปดแปด Union นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการล่าเกมใหม่ๆของพวกเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ